いらっしゃいませขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuTORA กันด้วยนะคะ คลิปนี้ทุกคนก็อยู่กับเสือและรายการพลีชีพกันพลากันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยเสืออยากจะมาพูดต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะคะ ที่พูดมีความสมบูรณ์แบบมากเกินไป จนทำให้การต่อกันพลาของเราเนี่ยไม่สนุกอีกต่อไปนะคะ วันนี้เสือจะมาพร้อมกับ น้องคนนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับ HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซากุสองแจ็คสอง แล้วแต่จะเรียกนะคะ เป็นของลุงบันนะคะ ก่อนอื่นตัวนี้เนี่ยเสือขอขอบพระคุณนะคะ คุณโอ๊คที่ส่งมาให้เสือได้ประกอบเล่นอีกแล้ว แต่ว่าขอแจ้งก่อนว่าจริงๆเนี่ยเสือซื้อกันพลากับพี่เขาไปหนึ่งตัวนะคะ แล้วพี่เขาก็ส่งมาให้อีกสองตัว <laughs> ซื้อหนึ่งแถมสองนะคะ ก็ส่งเป็นตัวนี้มากับ เอส ดี ดับเบิลยู Hero อีกตัวหนึ่งมาให้นะคะ เสือก็เลยถือโอกาสหยิบตัวนี้มาประกอบนะคะ หลังจากที่ประกอบเจ้า เอ็กเซียไป ก็ขอบอกเลยว่าเสือเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบหุ่นหนึ่งตา ซากุเนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่ไม่ชอบเลย มีเงินก็ไม่ซื้อนะคะ ซึ่งก็ไม่ซื้อจริงๆ เวลาไปเดินดูตามตามร้านนะคะ ก็ถ้าเห็นตัวนี้ก็เดิน มองผ่านมองผ่าน หุ่นตาเดียวที่ชอบนะคะ ก็จะมีแค่ซาซาบินะคะ ชินันจูนี่ก็ไม่ได้ชอบมาก แบบไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่ามี อาร์ จี อยู่ มี อาร์ จี อยู่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ซาซาบิเคยประกอบเป็น เอ็ม จี Worka ของดาบันไป แล้วก็มีเวอร์ชัน อาร์ จี ก็เคยประกอบไปเหมือนกัน หลักๆที่ประกอบมาก็น่าจะแค่สามอ้าวสี่ตัว เคยมีตาเดียวอีกตัวหนึ่งเป็นสีเทา ซื้อตอนตอนเป็นเด็กๆนะคะ ตัวนั้นคุณแม่ซื้อให้ มันลดราคามั้งถ้าจำไม่ผิดก็เลยได้ได้มาก็เป็นเป็นตาเดียวอีกหนึ่งตัว ถามว่าชอบไหมคือไม่ได้ชอบ แต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ว่าราคามันถูก มันถูกกว่าตัวอื่นมาก ตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นก็คือมันยังไม่มีช่องทางการซื้อออนไลน์นะคะ ก็ไปเดินห้างเนาะ ไปเดินห้างแล้วมันลดราคา ตอนนั้นตัวนั้นน่าจะแค่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท คุณแม่ก็เลยซื้อให้ ไอตัวที่เราชอบที่เป็นแบบพระเอกทั้งหลายอะคือราคามันแบบมันสูงมาก คุณแม่แบบไม่อนุมัตินะคะ ก็เลยโอเคเอาเอาตัวนี้แทนก็ได้ ก็เลยได้รับตัวนี้มานะคะ ก็ประกอบแล้วก็ตั้งโชว์ไว้อยู่ที่บ้าน ไม่ได้ชอบแต่พอเราประกอบเสร็จเราสนุก เรารู้สึกว่าเออพอประกอบเสร็จมันสวยนะ ตัวนี้ก็เป็นความรู้สึกนั้นเหมือนกันสำหรับใครที่กำลังติดวังวนความ perfectionist นะคะ เสืออยากจะมาเหมือนพูดคุยกับทุกคนเนาะ เสือเชื่อว่ามีหลายคนที่ติดบ่วงเหมือนกับเสือ สำหรับเสือนะคะ คือความ perfect เนี่ย ความ perfect ของแต่ละคนเราไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนอาจจะมองว่าประกอบเสร็จตั้งโชว์ อันนี้คือ perfect แล้ว สำหรับบางคนไม่ บางคนอาจจะต้องตัดเสร็จเราต้องมานั่งขัดเกรด ขัดเกรดเสร็จพอประกอบเสร็จติดสติกเกอร์เสร็จเราต้องพ่น clear สำหรับบางคนอาจจะเท่านี้ perfect แล้ว บางคนก็อาจจะขึ้นไปอีก ฉันต้องทำสี ฉันต้องทำนั่นทำนี่ ฉันต้องทำลวดลาย เหมือนว่าแบบสู้รบนั่นนี่ ก็คือ perfect สำหรับเขา คือความ perfect มันมีหลายขั้นมากค่ะ ที่เนี้ยเหมือนต้องมาดูตัวเองแล้วว่า ถามตัวเองว่าความ perfect ของคุณอะคืออะไร แล้วที่ทำอยู่อ่ะมีความสุขไหม ถ้ามันเริ่มไม่มีความสุขแล้วอ่ะให้ลดลงมาค่ะ อย่างตัวนี้ที่บอกคือที่เกริ่นมาเนี่ยก็คือเสือไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบเลย มีเงินก็ไม่ซื้อ ก็ไม่ซื้อจริงๆตัวเนี้ย ไม่เอามาแน่นอน แต่พอประกอบเสร็จ <gasps> สวยจังเลย เดี๋ยวเบิกตัวน้องมาให้ดูนะคะ และนี่ก็คือซาคุเขียว ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นความแบบแตกต่างไหมคะ คิดว่าปกติมันต้องเป็นยังไง <laughs> แน่นอนว่าตัวนี้เสือได้ทำการพ่นเคลียร์ด้านนะคะ ในที่สุดเราก็กล้าจับกระป๋องพ่นเคลียร์กล้าเอามาพ่นเขาอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราเคยพ่นเสียไป ตัวนี้ก็คือยอมเปิดใจนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่เราไม่ได้ชอบ คือพอเป็นเป็นตัวที่เราไม่ได้สนใจแล้วเราไม่ได้ชอบอะเหมือนเราจะกล้าทำอะไรกับมัน เพราะว่าเราจะไม่เสียดาย แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นคุณค่ามันนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย พอเสือประกอบเสร็จตอนที่เสือพ่นอะเสือทำใจแล้วนะ เพราะว่าเสือคิดว่าเสืออาจจะพ่นพลาดอีกก็ได้ แต่ปรากฏว่ามันออกมาก็ไม่ได้เนียบนะคะ ตรงเห็นตรงสีดำไหม ถ้าเห็นคือจะเห็นนะว่าแบบมันเป็นรอยสะเก็ดนะคะ แต่ว่าเสือพอใจกับเขามาก เป็นตัวที่สติกเกอร์มีแค่ตรงดวงตาทุกคน แต่ว่าเสือชอบนั่งรูปเขามากเลย <laughs> คือเป็นคนชอบแบบชอบพลาสติกด้านอะเราดูดิเขาโล่งๆเลยอะไม่เส้นเส้นอะไรก็ไม่ได้ตัดก็เนี่ยอย่างนี้เลยอะแต่คือสวยอะเราพอใจกับเขามาก แล้วก็เงยไปมองกับตัวอื่นๆที่ประกอบมาแบบที่ทำ perfect สุดๆ เออมันแค่นี้มันก็สวยนี่นาแล้วฉันไป perfect อะไรขนาดนั้น ทีเนี้ยเสือก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ คือสำหรับเสือนะ ตอนเนี้ยเสือลดความ perfect ของตัวเองลงค่ะ ก็คือเราไม่ต้อง perfect กับทุกตัว เรา perfect แค่ตัวที่เราอยากจะ perfect ก็พอ ถ้าเรามัวแต่มา perfect ทุกตัว เราไม่มีทางประกอบกันพลาที่เราดองได้จนครบหรอก คิดอยู่นะว่าระหว่างประกอบหมดที่ดองไว้อะกับตัวเองสิ้นชีพไปก่อนอะอะไรจะเกิดก่อนกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ทำให้เหมือนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ไม่ต้อง perfect ขนาดนั้นก็ได้ แค่นี้ก็สวยแล้ว เราจะไปเน้น perfect แค่เฉพาะกับตัวที่เราชอบจริงๆแบบชอบมากๆ จนว่าตัวนี้แหละเป็นตัวที่ถึงแม้ฉันจะทำให้มัน perfect อะแต่ฉันก็ยังจะสนุกกับมัน อยากให้อยากให้มองแบบนี้ อยากให้เอาความสนุกอะกลับมาก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ทำสิ่งนี้เพื่อเป็นงานอดิเรก เรามีงานหลักในชีวิตกันอยู่แล้วเนาะ เราอยู่ในวัยที่แบบทำงานกันแล้ว เรามีเรื่องราวในชีวิต เรามีหน้าที่การงาน เราใช้เวลาว่างเพื่อที่เราจะผ่อนคลายตัวเองนะคะ แต่ว่าเรานะกลับนำเวลาว่างอะไป เคร่งเครียดกับอะไรก็ไม่รู้ ก็อย่างที่บอกแบบเออกูจะเอา perfect ไปไหนเนี่ย ประกอบแค่นี้เองอะ <laughs> แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ทำเป็นอาชีพนะคะ ก็อยากจะให้คงความ perfect ของตัวเองไว้ แต่ก็อยากให้หาความสนุกในการทำงานด้วย บางคนอะเสือเชื่อว่าก็ยังคงมีความสนุกกับการทำงานของตัวเองนะคะ แต่บางคนอะอาจจะมองว่าทำงานเพราะเงิน มันเป็นแบบทำเพราะเงินอะคือไม่อยากให้มองแบบนั้น อยากให้มองว่าแบบก่อนที่คุณจะมาทำสิ่งเนี้ย คุณคุณทำเพราะอะไร คุณทำเพราะสนุกหรือเปล่า ถ้าคุณทำเพราะสนุกอะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำผลงานให้ลูกค้าด้วยความสนุกของคุณด้วยอะแบบทำให้มันเนี้ยบตามมาตรฐานของคุณ แต่ยังคงความสนุกที่คุณเคยเคยแบบเคยทำอะอยากจะให้แบบมองแบบนี้ ส่วนถ้าใครที่ทำเป็นงานอดิเรกแบบเสือนะคะ ก็อยากให้ถ้าสามารถกลับไปจุดเริ่มต้นได้นะที่ที่แบบเราจำได้ว่าสมัยก่อนอะเราประกอบขึ้นมาแล้วเรารู้สึกสนุกอะณตอนนั้นนะคือมันเป็นยังไง อยากให้ลองหยิบขึ้นมาสักตัวนะคะ เป็นตัวที่เราไม่ได้สนใจ เราไม่ได้ชอบมาก ให้หยิบตัวนั้นอะขึ้นมา แล้วก็นำมาประกอบเล่นดู แต่เสือก็เข้าใจนะว่าบางคนก็เราไม่ได้แบบมีเงินถุงเงินถังจะซื้อทุกตัวที่ประกอบใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องแบบเขาเรียกไงนะแบบเป็นก็ดูเป็นเคสเคสไปอะนะ แต่แต่เสือเชื่อว่าคนที่มีปัญหากับแบบความเบื่อหน่ายอะจะเป็นคนที่มีกันพลาดองเยอะ จะไม่ใช่คนที่ว่าต่อตัวหนึ่งแล้วเอาคุ้มอะต่อตัวหนึ่งเอาคุ้มสมัยก่อนเสือก็เป็น เพราะเรามองว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้มีเงินมากพอในการจะซื้อตัวต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องประกอบตัวที่เราได้มาเนี่ยให้มันนานมากที่สุด เพื่อที่จะดื่มด่ำกับมัน แต่ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้ว แต่ก็ไม่จำเป็นต้องลดมาตรฐานของตัวเองลงขนาดนั้นนะคะ ก็ถ้าใครแบบใครชอบแบบไหนก็ลองลองถามตัวเองดูว่าเออประมาณไหนแบบฉันจะชอบอย่างอย่างตัวเนี้ยเสือก็แบบเอาไปลองพ่นเคลียร์อุ้ยก็สวยจังเออพอแบบพ่นเสร็จ ทุกวันเนี้ยแบบตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบมองบ่อยมาก มองแล้วก็แบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะชอบ คือมันมันน่ารักอะมันแบบล้นๆเป็นโดเรมอนก็จริงแต่แบบน่ารักโดเรมอนบอกกูโดนอีกแล้ว <laughs> มันสวยอะนี่ก็เลยไปเอามาอีกตัวหนึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะซากุสองไทเอฟนะคะ ตัวสีน้ำตาลน้ำตาลเท่ดีเห็นมันมีแบบเขาแหลมๆชอบตัวอะไรก็ตามที่แบบมีเขาแหลมๆอะไรเงี้ยเหมือนหมาเหมือนเหมือนควายเหมือนกระทิง <laughs> มันเท่ดีแล้วก็สีน้ำตาลนะแต่ยังไม่ได้ประกอบนะคะ ไปซื้อมาเพราะว่าลองประกอบตัวนี้เราชอบเลยเนี่ยอยากให้อยากให้ลองลองเริ่มกับตัวที่ไม่ได้สนใจกำสักสองร้อยก็ได้ไปซื้อ เอส ดี อี เอ็กซ์ ก็ได้ค่ะ เลือกตัวที่ไม่คิดว่าจะชอบอะนำมาประกอบโดยการประกอบเพียวๆเลย ไม่ต้องทำอะไรกับมัน ลองดูว่าตอนที่คุณกำลังประกอบอยู่อะคุณสนุกกับมันหรือเปล่า ต้องพยายามให้ ความรู้สึกความสนุกอะมันกลับมานะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนแบบ burnout แบบไม่มีไฟแล้วอะไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เชื่อว่าแบบไม่อยากให้เป็นแบบนั้นกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองลดความ perfect ของตัวเองลงดูนะคะ อย่างเสือเองก็เริ่มลดละ ลดความ perfect ของตัวเองลง ก็จะเหลือแค่อ่าขัดเกรดนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยแต้มสีแหละ สีก็จะแต้มแค่บางตัว แบบจุดไหนที่มันแต้มง่ายก็อาจจะแต้ม แต่ว่าจุดไหนที่สติกเกอร์ดีกว่าก็จะติดสติกเกอร์แล้วก็อาจจะเอามาพ่น clear เป็นบางตัวนะคะ ตัวไหนที่มี part ใส่เยอะๆก็อาจจะประกอบแค่นั้นแหละ แล้วก็ตั้งโชว์ไปเลย ก็ลดลงได้เยอะนะคะ ก็กลับมาประกอบสนุก ตอนนี้ก็เอามาประกอบเรื่อยๆเลย เพราะว่าเราแบบไม่ไม่ได้จะทำ perfect อะไรมากมายแล้ว ที่ยังทำอยู่ก็คือจะเป็นแบบตัดเส้นนะ ตัดเส้น ติด decal นี่หลังๆก็เริ่มจะขี้เกียจละ มันเยอะอะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะคะ เราไม่ได้พ่นละเอียดเลยนะทุกคน เห็นไหม ถ้าเป็นคนที่แบบ perfect มากๆ เขาก็จะมองว่า เอ้ย แกพ่นอะไรเนี่ย พ่นไม่สวยเลย แต่สำหรับเสือก็คือเสือพอใจแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจด้วยนะ คือแบบเห็นแค่นี้ก็เออ ก็พอใจแหละ มันก็ไม่ได้ดูแบบขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ มันก็ดูสวยไปอีกแบบ เป็นเหมือนแบบพลาสติกสากๆ แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่เหมาะกับคำว่าของเล่นเช่นกันนะคะ น่าเอาไปต่อยกับ Exia มัน Exia ตัวที่แล้วมากเลย ถึงขยับดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรามาประกอบตัวที่เราไม่ได้ชอบอะ มันจะทำให้เราเปิดโลกนะคะ มันจะมีบางจุดบางส่วนที่มันจะไม่เหมือนกับตัวที่เราเคยประกอบ อย่างตัวเนี้ยแบบจอยข้อต่ออะไรต่างๆอะ มันก็จะไม่เหมือนกับตัวที่เสือเคยประกอบพวกตัวพระเอกนะ ส่วนใหญ่พวกตัวพระเอกเขาจะใช้เป็นจอย พี ซี เนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นอธิบายไม่ถูก <laughs> แต่มันจะเป็นข้อต่อ ข้อต่อแบบสวมหากันเลยอะ ไม่ได้มาใช้เป็นพลาสติก พี ซี อะไรพวกนั้นอะ ตอนที่เห็นแผงก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ ไม่เห็นมีจอย พี ซี ให้ฉันเลยแล้ว ฉันจะไปเชื่อมยังไงล่ะนี้ เป็นตัวที่ชอบมากๆเลย ขอบคุณพี่โอ๊คมากเลยนะคะ ที่ส่งตัวนี้มาให้เสือ มันแบบ มันทำให้เสือแบบลดความ perfectionist ได้อีกอะ ลด ลดเลยอะ ลดได้อีก คือน้องเพียวๆแบบนี้ก็ยังสวยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่มันเป็นตัวที่เราไม่ได้สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ไม่ได้เห็นการ custom ของคนอื่นมาก จริงๆตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนส่วนใหญ่เขาชอบเอาไปตกแต่งเนาะ ก็จะมีติด decal เท่ๆนะคะ ทำลายให้เหมือนแบบไปสู้รบมาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราด้วยความที่เราไม่ค่อยเห็น พอเราเห็นแค่นี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันสวยแล้ว แล้วก็ล่าสุดก็เห็นแบบมัน feed ผ่านมาเนาะ อ้าว เออ พอ พอเขาทำปุ๊บ เอ้า ก็สวยนะ แต่ว่าเราประกอบเสร็จแล้วไง แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่น่าจะกำลังอยากกลับมามีไฟกับการประกอบกันพลาอีกครั้งนะคะ อาจจะลองพักตัวที่เรากำลังประกอบอยู่ก่อน เพราะว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่คุณกำลังตั้งใจจะทำให้มัน perfect ถูกไหม แต่ว่าคุณดันหมดไฟไปก่อน ลองหยิบจับมาสักตัวค่ะ ตัวที่คุณคิดว่าคุณจะสามารถประกอบ pure ๆได้ โดยที่แบบไม่คิดอะไร แล้วพอกลับมามีไฟก็ค่อยกลับไปไฟกับตัวเก่าอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้น่าจะคนก็ชอบเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายที่แบบไม่เคยจะชอบเหมือนเสือตั้งแต่แรกอะไปหาลองจับจองกันได้นะคะ สวยจริง ให้ดูใกล้ๆชัดๆ คือ นี่นะคะ เขามี part หัวมาให้เปลี่ยนด้วยนะ แล้วก็มีกระโปรง กระโปรงเลือกได้นะคะ ว่าแบบจะใช้เป็นพลาสติกหรือว่าจะใช้เป็นแผ่นยาง แต่ว่าเสือเลือกใช้เป็นพลาสติกนะ แล้วก็หัวมันจะมีใส่เขาได้ แต่ก็งงเหมือนกันว่าของเราอะเขาหาย คือเขามัน มันหายออกไปเลยอะมันหายไปไหนก็ไม่รู้ จำ จำได้ว่าตัดออกมาแล้วนะคะ น่าจะไปหล่นไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลย อ้า ช่างมันเถอะ ก็เลยเป็นหัวล้วนๆ จริงๆอยากใส่เขาให้เขา ชอบ ชอบร่างที่มีเขามากกว่า อันนี้หัวล้านเลยอะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังหมดไฟเนาะ ถ้าให้สรุปเลยก็คืออยากให้คุณลดความ perfect ลงนะคะ ลด ลดความ perfect แต่ไม่ได้ลดมาตรฐานของคุณอะ อาจจะลดลงแบบเคยแบบต้องเดินเส้นเดินลายอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเหลือแค่เดินเส้นแต่ไม่ต้องเดินลายอะไรอย่างเงี้ย แบบต้องติด decal มันทุกตัว ก็อาจจะลดเหลือแบบบางตัวก็ติดสติกเกอร์ก็ได้ ตัวใหญ่ๆหน่อยก็ค่อยมาติด decal อะไรอย่างเงี้ย อาจจะลองทำเป็นแบบนั้นนะคะ สลับสลับปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อที่เราจะได้ไม่เบื่อเนาะ แล้วก็จะได้งานเนี่ยมันจะได้แบบเสร็จเร็วขึ้น แต่ว่ายังมีความสวยงามอยู่ อย่างของเสือตัวนี้ก็ขัดเกรดด้วยตะไบแก้วเฉยๆนะคะ แล้วก็พ่นเคลียร์ แค่นี้เอง สวยแล้วอะ ใครว่าไม่สวยก็ช่างแก แต่สำหรับฉันคือมันสวยแล้ว เพราะว่าฉันเป็นคนประกอบ ฉันพอใจของฉันแล้ว เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รักทุกคนครับจุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ